วันสงกรานต์ วันปีใหม่ไทย วันผู้สูงอายุแห่งชาติ วันที่ 13 เมษา สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเช้านี้นะครับ ของวันปีใหม่ไทยนะครับ ลุงผอออกมาที่แปลงสวนป่าของลุงผอนะครับ มาสูดอากาศยามเช้านะครับ ที่บริสุทธิ์นะครับ ลมเย็นๆ ถือว่าเป็นการฉลองต้อนรับนะครับ เทศกาลปีใหม่ไทย เดี๋ยวลองนะครับมาดูว่าวันนี้นะครับ ลุงผอมาทำอะไรที่แปลงสวนป่าเนื่องในโอกาสวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับ ตามลุงผอมานะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับลุงผอออกมาพร้อมกรรไกรตัดแต่งกิ่ง นะครับ วันนี้ก็ออกมานะครับตัดแต่งกิ่ง ต้นยางนา นะครับ ที่แปลงสวนป่าของลุงนะครับ และนอกจากนั้นนะครับก็ นะครับอากาศเย็นสบายๆก็ถือโอกาสนะครับ รดน้ำต้นยางนาด้วยนะครับ เนื่องจากว่า แปลงสวนป่าของลุงนะครับ โซนนี้นะครับ ในร่องน้ำนะครับ ในร่องสวนยังมีน้ำอยู่ นะครับ ก็ เป็น เช้าวันปีใหม่ไทยนะครับ ที่สดชื่นสำหรับลุงผอนะครับ นอกจากนั้นนะครับวันนี้นะครับทางการนะครับยังกำหนดให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับ ก็เพื่อเป็นการนะครับยกย่องเชิดชู นะครับ ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องนะครับกับ วิถีไทยเรานะครับที่ให้เกียรติยกย่องผู้สูงอายุ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับในช่วงวันสงกรานต์นะครับ ลูกหลานที่ไปทำงานต่างจังหวัด ก็จะเดินทางนะครับกลับบ้านนะครับ ไป รดน้ำดำหัวนะครับ ญาติผู้ใหญ่ ก็เป็น เช้านะครับที่สดใสสำหรับลุงผอป้าผอนะครับ ก็ออกมาที่แปลงสวนป่ากัน นะครับ มา วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมเบาๆนะครับ ล่องน้ำนะครับ ในสวนยังมีน้ำก็ถือโอกาสนะครับ ตักน้ำนะครับรดต้นยางนานะครับ โซนนี้ก็มีอยู่ประมาณ100 ต้นนะครับ สภาพของยางนานะครับ ที่ลุงผอปลูกไว้นะครับ ที่แปลงสวนป่า ลุงป้าผอแปลงที่2นะครับ ตอนนี้กำลัง แตกยอดนะครับ ออกใบสวยงามมากนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยกันนะครับ เนื่องในโอกาสเทศกาลวันสงกรานต์นะครับ ก็เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับที่ นะครับนำเสนอนะครับกิจกรรมของผู้สูงอายุนะครับ อย่างลุงผอนะครับ กับการสร้างคุณค่าชีวิตนะครับ สร้างสวนป่านะครับ ไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลาน ลุงผอนั้นนะครับ มีความตั้งอกตั้งใจนะครับว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับที่ไม่เป็นปัญหาให้กับสังคม นะครับ ไม่เป็นปัญหาให้กับประเทศชาตินะครับ พอที่จะทำประโยชน์อะไรได้ก็จะทำนะครับ เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง นะครับ ให้กับครอบครัวแล้วก็สังคมประเทศชาตินะครับ ก็เป็นคลิปนะครับ ยามเช้าวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอกล่าวลา นะครับ ด้วยคำว่าสวัสดีนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดียามเช้าครับ